GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนที่กำลังติดตามรับชมนะคะเรื่องราวเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงของค่ำคืนนี้วันพุธกลางสัปดาห์ที่ 28 สิงหาคมและความส่งความห่วงใยอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ยังภาคเหนือค่ะและทุกพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักหรือว่าจะเป็นที่น่านจะเป็นที่แพร่นะคะนอกเหนือจากนั้นอีกหลายๆจังหวัดด้วยกันแล้วก็มีข่าวคราวสำหรับน้ำที่กำลังเคลื่อนตัวลงมายังกรุงเทพมหานครด้วยเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุขอให้น้ำลดโดยเร็วนะคะส่งความห่วงใยค่ะยังทุกพื้นที่เลยที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ณช่วงเวลานี้ขอพระเจ้าทรงปกป้องทุกท่านให้ปลอดภัย
I was born to love you.
เนี่ยมีออกมาเฉพาะภาพนิ่งค่ะสำหรับโฆษณาของน้ำหอมนะคะของ Ralph Lauren แต่ล่าสุดนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้แวมดีใจมากๆเลยคือมันเป็นภาพที่อยากจะเห็นมานานสำหรับเซียวจ้านกับการเดินนะคะในช่วงเวลา winter ที่โพรวองฝรั่งเศสหล่อมากจริงๆ Ralph Lauren ก็ได้อัพในช่วงของเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าจินตนาการในช่วงวันหยุดอยากที่จะไปเที่ยวโพรวองประเทศฝรั่งเศสทางตอนใต้กันบ้างไหมติดตามกล้องแล้วก็พูดคุยกับเซียวจ้านโฆษกระดับโลกของ Ralph Lauren Fragrance เซียวจ้านบอกว่าต้นเสพโพรวองนั้นก็ได้เปิดการเดินทางสู่แถบชนบทของฝรั่งเศสตอนใต้ของผมนะครับกลิ่นหอมที่ยาวนานของดอกไม้และสมุนไพรก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากๆครับขอบคุณแบรนด์ Ralph Lauren ด้วยนะคะแล้วก็เซียวจ้านค่ะเป็นภาพที่อยากจะเห็นมากจริงๆลุคของคีตาก็ลอยมาเลยนี่แหละ เราต้อง cheer up นะ fic ช่องเรา ทำเองดูเองเลยค่ะช่วงนี้เป็นการทำ fic ที่ทรมานมากๆคือมีความสุขที่ได้ทำนั่นแหละแต่ว่าเสียงมันไม่ได้จริงๆก็ยังดีใจมากๆเลยนะคะที่พี่น้องค่ะคุณป้าคุณแม่คุณยายก็ยังติดตามรับชมกันอยู่แวมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนเสียงมันจะหายสักทีพี่น้องเป็นหวัดวันเว้นวันจริงๆนะคะไม่เคยเป็นแบบยาวนานมากขนาดนี้วันนี้ดีขึ้นพรุ่งนี้ก็เป็นไข้ต่ออีกโอ้โหเอาละค่ะมาที่เรื่องที่น่ายินดีของเซียวจ้านเรื่องนี้กันสำหรับเพลง Fellow Traveler ของเซียวจ้านนะคะที่เซียวจ้านได้ร้องในช่วงวาระที่เส้นทางสายไหมครบรอบ 10 ปีนั่นเองเพลงนี้นะคะล่าสุดได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Digital Music Annual Honor 23 to 24 ประเภทผลงานเพลงดิจิทัลดีเด่นหมวดการกุศลในงานแถลงข่าวการประชุมณ China Digital Music Industry Conference ประจำปี 2024 กิจกรรมนี้ค่ะก็ได้เริ่มขึ้นโดยคณะกรรมการการทำงานเพลงดิจิทัลของสมาคมสื่อโสตทัศนูปกรณ์และสื่อดิจิทัลแห่งประเทศจีนและนอกจากนั้นค่ะทางด้านของสมาคมก็ยังได้เลือกเพลงเปิดของทีวีซีรีส์นะคะเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านเนี่ยเป็นเพลงประกอบประจำปีของพิธีนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงงานเลี้ยงในช่วงเย็นทั้งหมด แล้วก็เริ่มต้นการต่อสู้เพื่อการพัฒนาอันงดงาม นับตั้งแต่การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการประชุมอุตสาหกรรมเพลงดิจิทัลของจีนครั้งที่ 2 ประจำปี 2024 และพิธีประจำปีดนตรีดิจิทัลครั้งแรกที่มีกำหนดจะจัดขึ้นที่เขตหูลี่ค่ะ เมืองเซี่ยเหมินในช่วงของเดือนหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กันยายน แล้วขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเพลง Fellow Travelers พี่น้องคงจะเห็นความน่ารักของเซียวจ้านนะคะในคลิปนี้ไปแล้ว เพราะก็มีพี่น้องที่ชื่นชอบเซียวจ้านเนี่ยก็อัพเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเซียวจ้านค่ะ ในขณะที่เดินทางจากปักกิ่งไปที่ฮ่องกง คือเซียวจ้านน่ารักมากๆ เซียวจ้านก็เห็นแบบคนที่นั่งรถเข็นอยู่ เซียวจ้านก็ให้เขาไปก่อนเลย นี่แหละพี่น้องดูซะก่อน ความน่ารักของจ้านเก๋อของเรา ถือว่าเป็นความประทับใจมากๆ นี่แหละพี่น้องเรารักคนไม่ผิดจริงๆนะคะ เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอจริงๆ แวมเห็นโฆษณาของราฟลอเรนนะคะส่วนเซียวจ้านค่ะที่โพรวองฝรั่งเศสก็เลยย้อนกลับไปดูนะคะบทสัมภาษณ์ของเซียวจ้านใน Elle ฉบับเดือนกันยายน ปี 2024 นี้คือเซียวจ้านได้มีพูดถึงฝรั่งเศสด้วย บทสัมภาษณ์ก็จะแบ่งออกเป็น part ๆนะคะสำหรับเรื่องราวของรสชาติของชีวิตอยู่ในรายละเอียดเซียวจ้านที่ยิ่งเรียบง่ายก็ดูเหมือนว่ายิ่งซับซ้อนในบทสัมภาษณ์นะคะก็มีเขียนบอกว่าในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนั้นเซียวจ้านก็ได้พักผ่อนช่วงสั้นๆ และก็ได้เดินทางกลับไปยังเมืองฉงชิ่ง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเซียวจ้านเนี่ยชอบเดินเล่นมากๆ และในช่วงกลางดึกค่ะเซียวจ้านก็จะเดินเป็นระยะเวลาเนี่ยหลายชั่วโมง ไปเยี่ยมชมถนนสายเก่าบ้าง ไปที่เจียฟางเป่ยนะคะ และแวะไปสถานที่ที่เซียวจ้านนั้นเคยทำงาน ส่วนในช่วงปี 2014 นะคะเซียวจ้านในวัย 23 ปี ตอนนั้นเซียวจ้านก็เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเซียวจ้านก็จบการศึกษานะคะจาก CTBU อย่างที่เราทราบกัน และเซียวจ้านก็ทำงานเป็นนักออกแบบเป็น graphic designer ในสตูดิโอนะคะออกแบบแห่งหนึ่ง ในแต่ละเช้าของการทำงานนะเซียวจ้านจะต้องเปลี่ยนสายรถไฟฟ้าค่ะ จากสาย 2 ไปยังสาย 3 ที่สถานีหนิวเจียวถัว คือจะต้องเบียดเสียดผู้คนเพราะว่ารถแน่นมากๆ เซียวจ้านพยายามที่จะเบียดตัวขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีหลายครั้งที่เซียวจ้านถูกเบียดอย่างหนัก จนใบหน้าเนี่ยเป็นแนบกับกระจกเลย น่าสงสารมากๆ เซียวจ้านก็ยืนพิงเพียงกระจกนะคะ แล้วก็มองดูแม่น้ำเจียหลิงที่อยู่ด้านล่าง มองดูกองหินแปลกๆ ที่เผยเห็นในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งเป็นช่วงหน้าหนาวของจีนนั่นเอง แล้วก็ผู้คนมากมายทั้งคนที่ว่ายน้ำในฤดูหนาว คนที่แบบออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง คนที่ไปตกปลาเซียวจ้านเป็นคนที่แบบมีจิตวิญญาณในการมองโลกที่แบบดีมากๆ น่ารักมาก ถึงแม้ช่วงเวลานี้นะเซียวจ้านจะแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เซียวจ้านยังคงชอบสำรวจผู้คนที่อยู่รอบตัว เช่นมีความสงสัยว่า ดึกขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมคุณถึงยังอยู่ตรงนี้ล่ะและคนที่รีบเดินเนี่ยต้องเป็นคนที่เพิ่งเลิกงานและรีบกลับบ้านแน่ๆท่าทางเหล่านั้นของพวกเขาก็เหมือนตอนที่ผมกำลังรีบไปขึ้นรถไฟใต้ดินนั่นเลยมันเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วครับผมก็ต้องรีบวิ่งหน่อยนึงลนลานไปหมดเลยอย่างไรเดอร์บางคนที่รีบไปข้างหน้าโดยไม่ได้ห่วงความปลอดภัยของตัวเองนอกจากนี้ยังมีคนที่นั่งชิวๆดื่มเบียร์อย่างสบายใจดื่มเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านเพื่อที่จะเริ่มต้นวันใหม่นี่ก็เป็นคำพูดของเซียวจ้านนะคะและเซียวจ้านยังพูดต่อไปอีกด้วยว่าทุกคนก็มีเรื่องราวดีๆของตัวเองที่เกิดขึ้นนะครับและชีวิตของทุกคนเนี่ยก็สร้างสังคมของเราขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยมันเลยอัศจรรย์มากๆทุกคนคือตัวเอกครับ เซียวจ้านกำลังจะบอกว่าพวกเราเนี่ยคือพระเอกนางเอกเราต่างก็กำลังถ่ายทำประวัติของตัวเองเรื่องราวในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะในช่วงเวลาขนาดนั้นได้มาผสมปนเปกันในหมู่ผู้คนเซียวจ้านก็เหมือนกับคนอื่นๆนะคะที่ยุ่งเหยิงการทำงานต่างถิ่นเป็นระยะเวลาที่นานและในที่สุดเนี่ยก็มีเวลาที่จะกลับบ้าน และพบว่าไม่ได้มานานแล้วนะ เปลี่ยนไปเยอะเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษ ไม่มีความรู้สึกอื่นผมเอาแค่ใช้ชีวิตก็แค่นั้นเอง2 วันครึ่งต่อมานะคะเซียวจ้านเนี่ยออกจากฉงชิ่งแล้วกลับไปที่ปักกิ่งเนื่องจากว่าต้องทำงานจากนั้นก็รีบกลับไปเซี่ยงไฮ้และเซียวจ้านก็ไปฝรั่งเศสกับการเดินทางไปฝรั่งเศสครั้งนี้ครั้งที่ผ่านมานะคะเซียวจ้านพาพ่อแม่ไปด้วยก็ถือว่าเป็นทริปครอบครัวที่แบบห่างหายไปนานภายในช่วงเวลา1สัปดาห์นะเซียวจ้านบอกว่าเราเดินทางจากฝรั่งเศสไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับแล้วกลับไปที่ฝรั่งเศสทุกรายละเอียดของการเดินทางนั้นก็ถูกขยายให้แบบใหญ่ขึ้นพวกเรามีความสุขมากๆแต่ก็มีการแบบว่าเฉียงกันเล็กๆน้อยๆหรือว่าเพียงแค่เดินตามปกติทุกอย่างดูมีแบบชีวิตชีวามากๆเลยครับเซียวจ้านก็ได้เล่าถึงวันที่แบบแยกกันเพราะเขาได้ทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของฝรั่งเศสรถที่มารับก็มาถึงแล้วเซียวจ้านต้องไปก่อนและก่อนที่จะออกเดินทางแม่เซียวจ้านนะคะก็ได้กอดเซียวจ้านค่ะแล้วก็บอกเขาว่าดูแลตัวเองให้ดีนะลูกประมาณนี้ที่ได้เห็นไม่บ่อยคือคุณพ่อของเซียวจ้านน่ะก็เข้ามากอดเซียวจ้านด้วยประมาณว่ากอดแบบเก๊ๆกังๆอะไรประมาณนี้น่ารักมากๆเลยนะครอบครัวของเซียวจ้านเซียวจ้านก็บอกนะคะว่าผมก็คิดนะคะว่างานมันคือทุกสิ่งทุกอย่างการใช้ชีวิตมันไม่ได้มีอะไรที่สำคัญมากนักมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่แบบมีที่นอนจากนั้นก็ตื่นไปทำงานเลิกงานพักผ่อนแต่มาถึงช่วงเวลานี้ตอนนี้หลังจากที่พ่อแม่นั้นอายุมากขึ้นและคุณไม่ได้อยู่กับพวกท่านเป็นระยะเวลานานคุณจะรู้สึกราวกับว่าชีวิตของกันและกันแม้แต่กับคนในครอบครัวของคุณมันกำลังห่างมากขึ้นเรื่อยๆเซียวจ้านบอกว่าเขาไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะและวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงการล่องลอยและก็ฟื้นคืนความรู้สึกแท้จริงของชีวิตนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเซียวจ้านก็บอกว่าเมื่อคุณมีเวลาเนี่ยจงออกไปดูให้มากขึ้นที่สำคัญคือสัมผัสชีวิตสัมผัสถึงโลกใบนี้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องแย่ๆเรื่องที่โหดร้ายแต่มันก็คือชีวิตในเวลาที่คุณต้องการมันแล้วก็ระเบิดพลังออกมาครับได้ฟังเซียวจ้านเล่าแบบนี้แล้วก็เป็นห่วงเซียวจ้านมากๆเลยนะคะเพราะว่าห่างครอบครัวต้องทำงานเยอะมากๆแต่เซียวจ้านยังคงเป็นคนที่มีทัศนคติดีและเป็นคนที่ชอบมองและวิเคราะห์คนที่อยู่รอบๆตัวเซียวจ้านให้เกียรติผู้คนในโลกใบนี้ ซึ่งใครจะเป็นอะไรได้แบบเซียวจ้านมันก็หายากมากๆ อย่างแต่ละคนเนี่ยก็ต้องคิดว่าตัวเองอ่ะฉันแบบสุดแล้วฉันเด่นที่สุดฉันดีที่สุด แต่เซียวจ้านกลับคิดว่าทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ทุกคนนั้นคือพระเอก ทุกคนนั้นคือนางเอก ทุกคนคือบุคคลที่มีความสำคัญมากๆ และกำลังใช้ชีวิต และก็ทำชีวประวัติของตัวเองอยู่ ขอขอบคุณแปลไทยด้วยนะคะ จากเซียวจ้าน FC Thailand ค่ะเรื่องราวของเซียวจ้านสำหรับใน L ฉบับเดือนกันยายนปี 2024 ค่ะ
I was born to love
现在光哥，我长时间不骑马，我真的是痒痒。
มาถึงหวังอี้ป๋อบ้างค่ะในช่วงบ่ายของวันนี้หวังอี้ป๋อก็ได้เดินทางไปร่วมงานรอบปฐมทัศน์นะคะสำหรับรอบสื่อของสารคดีค่ะ Exploring the Unknown with WangYiBo เป็นการถ่ายทำสารคดีที่ยาวนานนะคะของ Discovery Channel China ตอนนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอที่จะฉายรอที่ on air จริงๆเนี่ยในช่วงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนหวังอี้ป๋อนั้นออกไปร่วมงานนะคะ ด้วยเสื้อทีเชิ้ตสีขาวค่ะ แล้วก็มีปักด้านหน้านะคะสำหรับ Exploring the Unknown with WangYiBo นั่นเอง ชื่อของสารคดีที่หวังอี้ป๋อได้ร่วมถ่ายทำร่วมกับทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะ ทั้งหมดเนี่ย 6 ท่านด้วยกัน ในงานนี้นะคะหวังอี้ป๋อเนี่ยก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะหม่อมแม่ไปด้วย คุณตู้หัวนะคะนันตู้ไปด้วย งานนี้คุณตู้หัวนี้ก็ได้กล่าวถึงหวังอี้ป๋อด้วยความภาคภูมิใจเลยสำหรับ CEO ของ YH Entertainment เธอได้กล่าวสุนทรพจน์นะคะ แล้วก็ได้พูดถึงความรู้สึกต่อหวังอี้ป๋อสำหรับการถ่ายทำสารคดีนี้ค่ะเธอบอกว่าชีวิตเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องการผจญภัยจริงๆ แล้วก็สารคดีนี้ก็ยังให้หวังอี้ป๋อได้มีความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นตัวอย่างใหม่ให้กับทุกคน สารคดีนี้หวังอี้ป๋อทำให้เธอนั้นประหลาดใจอย่างมากๆ เพราะว่ามันถ่ายทำยากลำบากจริงๆ แต่ว่าหวังอี้ป๋อนั้นสามารถเอาชนะได้ และหวังอี้ป๋อทำงานหนักเพื่อความฝันของเขาเองและเขาไม่เคยยอมแพ้และมันก็เหมาะมากๆที่ทั้งครอบครัวนั้นจะได้ดูไปด้วยกัน มันนำความทั้งแบบตกใจภายในและความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณมาสู่ทุกคนด้วย นี่แหละนะคะคุณโต้หัวก็บอกแบบนี้ เราจะเห็นในสารคดีนะคะว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยโหสำรวจดินแดนใหม่นะคะ เหมือนกับที่ชื่อของสารคดีเลย ไปสำรวจอย่างที่ที่ยังไม่เคยรู้จัก ไม่เคยพบไม่เคยเจอ แล้วหวังอี้ป๋อก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแบบด้วยตัวเองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการปีนหน้าผาเจาะหน้าผาดำน้ำสารพัดไปหมดเลยนะคะ adventure อย่างที่สุดวันนี้หวังอี้ป๋อนะคะ ไปร่วมงานรอบปฐมทัศน์เนี่ยเกือบที่จะชั่วโมงหนึ่งแล้วหวังอี้ป๋อก็ได้เปิดเผยด้วยนะคะ ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยากที่จะลืมเลือนมันเป็นความรู้สึกที่โอ้โหนะคะสุดจริงๆ แล้วก็ครั้งแรกที่ถูกชวนไปถ่ายรูปบนยอดเขาที่สูงประมาณ 5,000 เมตร กว่าระดับน้ำทะเล แล้วเมื่อเวลาในการบันทึกเนี่ยมันก็รู้สึกว่านานขึ้นเรื่อยๆ สิ่งต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นแบบเยอะแยะมากมาย และสภาพอากาศเนี่ยก็เพิ่มความดราม่าขึ้นไปอีกหวังอี้ป๋อบอกว่าคุณมีเพียงชีวิตเดียว และก็อยากที่จะมีชีวิตที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดมันก็เป็นอะไรที่เพิ่มมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้น WangYiBo ได้แสดงให้เราเห็นนะคะว่าเขามีความมุ่งมั่นจริงๆมีความต่อสู้มีความทุ่มเทนะคะมีความเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะทำงานสายอะไรก็ตามทีอย่างการถ่ายทำสารคดีมันไม่ใช่การเต้นนะพี่น้องมันไม่ใช่การขับรถมอเตอร์ไซค์เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆแบบด้วยความรวดเร็วจริงๆอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะก็จะมีการแบบวิธีผูกปมเชือกผูกปมเชือกไม่เท่าไหร่นะเชือกต้องเป็นเชือกสีเขียวด้วยนี่แล้วเห็นในสารคดีนี้นะคะWangYiBoจะสวมใส่เสื้อผ้าสีโปรดอยู่ตลอดเลยและขาดไม่ได้ด้วยนะคะสร้อยกระดูกเนี่ยสวมใส่ติดตัวตลอดเวลาเป็นที่สุดของที่สุดจริงๆนะคะวันนี้ WangYiBo แบบอารมณ์ดีนะคะแล้วก็มีออกแนวตลกๆด้วยสำหรับความรู้สึกของการถ่ายทำสารคดีนี้ WangYiBo ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดคือ WangYiBo เหมือนจะดำลงผิวคล้ำแล้วเขาก็ดีใจมากๆที่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆมากมายการปีนหน้าผานะคะการดำน้ำการใช้เชือกและทักษะอื่นๆสารพัดทักษะนะคะเยอะแยะไปหมดแล้วในรอบปฐมทัศน์เนี่ย WangYiBo ก็มีการพูดคุยนะคะ WangYiBo ก็มีความกล้าหาญมากๆเขาสามารถปลดล็อกนะคะสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เขาก็สามารถที่จะทำได้นี่แหละความพยายามแล้วก็เหล่าบรรดานะคะเจ้าหน้าที่ที่ร่วมถ่ายทำสารคดีกับ WangYiBo เนี่ยทุกคนก็ ชื่นชม WangYiBo หมดเลยอย่างเจ้าหน้าที่ท่านนี้ค่ะที่ได้ร่วมงานกับ WangYiBo ในการถ่ายทำสารคดีในครั้งนี้นะคะเขาก็บอกว่ารู้สึกประหลาดใจกับความสามารถทางด้านกีฬาของ WangYiBo มากๆแล้วก็ชื่นชม WangYiBo นะคะว่าเนื่องจากการฝึกฝนและความขยันหมั่นเพียรเนี่ยจึงมีสภาพร่างกายที่ดีแบบนี้เรามักจะพูดกันเสมอเลยว่า WangYiBo เป็นเด็กที่มีคะแนนเต็มเรื่องความสามารถแต่เรามักจะลืมพรสวรรค์ของเขาไปอันที่จริงแล้วเป็นผลจากการทำงานหนักหลายปีของเขาแล้วก็มีการถาม WangYiBo ด้วยนะคะหลังจากที่คุณได้ลงไปยังภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะแห่งนี้แล้วเนี่ย WangYiBo ยังอยากที่จะไปอีกไหม WangYiBo ก็บอกว่านั่นยังคงเป็นสิ่งที่ผมต้องการและเมื่อครั้งสุดท้ายคุณยืนได้ไหมคุณยืนได้ไหมคือหัวใจของเขาไม่มีวันที่จะยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็การปรากฏตัวของ WangYiBo ในวันนี้ค่ะกับเสื้อทีเชิ้ตสีขาวแวมชอบคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์ในแฟนเพจ Facebook ของช่อง GuSu Land เราบอกว่า WangYiBo แต่งตัวแบบเหมือนคนที่แบบอาบน้ำตลอดเวลาจริงสะอาดมากๆใช่ค่ะ WangYiBo เป็นคนที่สะอาดเนี้ยบอย่างที่เรารู้กันแม้แต่เสื้อแบบทีเชิ้ตอะเสื้อยืดที่เขาใส่ก็คือต้องรีดนะถ้าไม่รีดเนี่ย WangYiBo ไม่ใส่สังเกตดูเราจะเห็นแบบเป็นกลีบตลอดคือเสื้อยืดก็ต้องรีดด้วยนะคะ WangYiBo นี่แหละนี่ก็เป็นอะไรที่สร้างความประทับใจมากๆค่ะสำหรับในช่วงของวันนี้ WangYiBo ในรอบปฐมทัศน์วันนี้ WangYiBo อารมณ์ดีนะคะพี่น้องก็มีตลกมีหัวเราะตลอดสำหรับระยะเวลาช่วงที่อยู่บนเวทีของงานแถลงข่าวรอบปฐมทัศน์ของสารคดี Exploring the Unknown with WangYiBo ออนแอร์วันแรกนะคะในช่วงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะเราก็จะมารอติดตามด้วยกันสำหรับ Discovery Channel China เราสามารถติดตามรับชมได้ค่ะทาง Tencent Video วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะเรื่องราวของทั้งเซียวจ้านและ WangYiBo สองคนที่เรารักแวมขอให้พี่น้องนั้นปลอดภัยจากน้ำท่วมด้วยนะคะขอทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยขอพระเจ้าทรงปกป้องทุกคนจากน้ำท่วมจากอาการหวัดหรือว่าจากโรคระบาดอะไรต่างๆนานาที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมายในโลกของเราใบนี้ณช่วงเวลานี้พวกเราก็จะผ่านพ้นมันไปด้วยกันค่ะเราผ่านแบบโควิดมาแล้ว ตอนนี้ก็มีไข้หวัดสายพันธุ์นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมาย ทางที่ดีนะออกจากบ้านสวมแมสแหละพี่น้องป้องกันเอาไว้ก่อน เราไม่สามารถจะบอกให้ใครเนี่ยไม่มาแพร่เชื้อให้เราได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือป้องกันตัวเราเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมในขณะที่เราไม่สบาย เราก็ต้องสวมแมสเพื่อที่จะไม่ให้มันไปติดคนอื่น แล้วกลับมาเจอกับแวมได้ใหม่นะคะ ในข่าวต่อไปในช่วงเวลาต่อไป รักทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ